<coughs> วันนี้จะมาแนะนำนะเพื่อนๆนะสมาชิกเพื่อนๆทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็น เด็กหรือคนโตหรือว่าคนแก่คนชราหรือว่า อายุเท่าไหร่ก็ ทำตามนี้ได้นะครับผม ถ้าทุกครอบครัวมีปัญหาเรื่องการเงินการทองนะครับผม พยายามหาบัญชีไว้นะครับผมแล้วก็จดรายละเอียดนะครับผม การใช้การจ่ายของแต่ละวันครับผม แล้วก็เราก็จะรู้เองว่าสิ่งไหนสมควรจะลดสิ่งไหนสมควรจะเพิ่ม หรือยังไง เนี่ยถ้าเกิดเราจดบัญชีไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม ผมบอกให้เลยนะ เพื่อนๆหรือว่าสมาชิกเพื่อนๆทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นใครนะ จะรู้ว่า ประโยชน์ของมันนี่เยอะมากครับผม ครับผมก็มาบอกแค่นี้นะครับวันนี้ไม่มีอะไรหรอกครับผม ก็ใครติดตามคลิปก็ขอให้โชคดีมีความสุขทุกคนนะครับ เฮงเฮงรวยรวยนะครับผมแต่หวยผมไม่รู้นะเพราะผมไม่ได้เล่นครับผม โอเคนะครับผม แค่นี้นะครับคนที่ติดตามผมนะครับผมไม่ต้องกลัวนะคุณส่งช่องมาผมก็ติดตามคุณทุกคนผม ไม่เคย ปฏิเสธใครนะครับผมขอให้คอมเมนต์มาคุยกันแค่นี้ผมเห็นช่องปุ๊บผมกดติดตามทันทีไม่ต้องกลัวนะครับ ทุกคน คนไทยด้วยกันรักกัน หรือว่าคนในโลกเดียวกันต้องรักกันนะครับผมช่วยกันนะครับ คุยกันคอมเมนต์คุยกันนิดๆหน่อยๆเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมทำบัญชีนะครับ เพื่อทุกคน จะได้รู้ยอดรายรับรายจ่ายของแต่ละคนและจะได้รู้ว่าสิ่งไหนสมควรลดงดละเลิกอะไรเนี่ยครับผมขอบคุณมากครับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย